Morning ค่ะทุกคน มีคนเคยบอกไว้ว่าทุกสิบปีร่างกายของเราจะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆเกิดขึ้น ให้ลองสังเกตตัวเองดู ที่ผ่านมารันก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ กินเต็มที่ ทำงานเต็มที่ แล้วก็เที่ยวเต็มที่ อย่างเดียวที่ไม่เคยเต็มที่เลยก็คือการนอน เมื่อก่อนก็ไม่เป็นปัญหาอะไรหรอกค่ะ จนถึงตอนนี้ในวัยที่เข้าสู่เลขสามอย่างเต็มตัว บอกเลยว่าอะไรที่ไม่เคยเป็นก็เป็น ไม่ว่าจะมีพุง ลดน้ำหนักยังไงก็ไม่ลง สิวขึ้นแบบทุกวัน วันละเม็ดสองเม็ด พอสิวหายก็มีรอยสิวตามมา กลายเป็นผิวแพ้ง่าย และรอยก็ไม่ได้หายไปง่ายๆเหมือนตอนเด็กๆ ผิวหยาบ กร้าน หน้าโทรมแบบกู่ไม่กลับเลยล่ะ รันเลยลองนึกย้อนกลับไปนะคะ ว่ามีช่วงหนึ่งอะรันเคยทำน้ำผลไม้สกัดเย็นอยู่สูตรหนึ่งที่ทำดื่มเป็นประจำเลย แล้วช่วงนั้นอะคือร่างกายดีมาก วันนี้ก็เลยอยากจะแบบมาทำเหมือน challenge แล้วกันว่าเฮ้ยถ้าเราลองทำน้ำผลไม้สูตรนั้นอะที่เราเคยทำดื่มเป็นประจำติดต่อกันเจ็ดวัน ร่างกายเรามันจะกลับมา fresh กลับมาแบบดีขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะที่ต้องใช้เลยก็จะมีเป็นรันจะใช้เป็นแอปเปิลเขียวนะคะหนึ่งลูกแบบนี้เลย คือแอปเปิลเขียวอ่ะจะช่วยในเรื่องของแบบมีวิตามินซีเยอะนะคะ จะเยอะกว่าผลไม้ชนิดอื่นมากๆ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแครอทแครอทเนี่ยรันก็จะใช้ทั้งหัวแบบนี้เลย คือแครอทนะเขาจะมีสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็จะช่วยชะลอวัยได้นะคะ ต่อมาอันนี้คือสำคัญของสูตรนี้เลยก็คือบีทรูทนะคะ บีทรูทเนี่ยรันก็จะใช้ทั้งหัวแบบนี้เลยเหมือนกัน เราจะเลือกเป็นหัวเล็กนะ เพราะว่าหัวเล็กอาจจะหวานมากกว่า บีทรูทนะคะก็จะช่วยในเรื่องของแบบว่าฟอกสารพิษนะคะ ก็คือตัวเนี้ยมันกินตอนเช้ากับตอนเย็นต่างกันนะ ถ้ากินตอนเช้าอ่ะจะช่วยแบบบำรุงโลหิตบำรุงเลือดอะไรเงี้ย ทำให้เลือดไหลเวียนดี ส่วนถ้ากินตอนกลางคืนนะคะ ก็จะช่วยฟอกสารพิษนะคะ ช่วยลดการอักเสบของผิวได้ ใครที่เป็นแบบว่าสิวอักเสบหรือว่าผิวแพ้ง่าย ผิวแดงอะไรเงี้ย บีทรูทก็คือช่วยได้ แล้วก็จะมีเสาวรสตรงนี้ใส่เพิ่มรสชาติเข้าไปนะคะ เพิ่มรสเปรี้ยวเข้าไปด้วย เสาวรสก็จะมีวิตามินซีนะคะ แล้วก็รสชาติอร่อย เริ่มกันเลยนะคะ เราก็หั่นผลไม้ทุกอย่างค่ะ เสร็จแล้ว และนอกจากรันจะทดลองดื่มน้ำผลไม้ติดต่อกัน เจ็ด วันแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่รันอยากจะทดลองเลยก็คือนี่นะคะ ตัวนี้จะเป็น innisfree Black tea Youth Enhancing ampoule นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว cream นะ ซึ่งพอเราให้อาหารร่างกายแล้วอะเราก็ควรจะให้อาหารผิวเราด้วยนะคะทุกคน ซึ่งทางแบรนด์นะคะเขาเคลมมาเลยว่าถ้าเราใช้ สอง ตัวนี้คู่กันนะคะ จะกลายเป็น perfect duo เลยที่จะช่วย reset ผิวให้เรานะคะ แล้วก็สามารถแก้ปัญหาผิวให้เราถึง ห้า ประการ ไม่ว่าจะเป็นผิวที่ดูเหนื่อยล้า ขาดการพักผ่อน แห้งกร้าน ผิวโทรม หรือว่าผิวแพ้ง่ายนะคะ ก็เขาเคลมมาเลยว่าถ้าใช้ สอง ตัวนี้นะคะ คู่กันก็คือ ampoule กับตัว cream นะคะ จะทำให้เราอะแก้ปัญหาพวกนี้ได้เลย ซึ่งสิ่งหนึ่งที่ทำให้รันอยากทดลองของเขามากๆเลยก็คือสารสกัดของเขานะคะ สารสกัดเนี่ยตัวนี้นะคะ สกัดมาจากชาเขียวสายพันธุ์เชจูนะคะ ที่ผ่านกรรมวิธีเฉพาะของแบรนด์จนกลายเป็นสีดำ จะเรียกว่าชาเขียวสีดำนะคะ ซึ่งชาเขียวสีดำนี้จะมีสารคาเทชินจากใบชาอยู่ ซึ่งสารตัวนี้เนี่ยจะเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระและชะลอวัย และสิ่งที่ทำให้รันสนใจอยากจะทดลองมากๆเลยก็คือวิธีการสกัดของเขานะคะ คือเขาเนี่ยสกัดด้วยวิธีธรรมชาติในน้ำแร่อุณหภูมิ แปดสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลาถึง สิบสอง ชั่วโมง พร้อมกับวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยี Reset Concentrate ซึ่งถือเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของทางแบรนด์เลย ตัว cream ของเขาจะเป็นเนื้อแว็กซ์นะคะ สามารถซึมเข้าสู่ผิวได้ง่าย เต็มไปด้วยกรดไฮยาลูรอน สามารถเติมความชุ่มชื้นให้ผิวได้เป็นอย่างดี ลดสภาวะผิวแห้งขาดน้ำ ผิวแห้งตึงหลังจากการล้างหน้าได้ แล้วก็ยังช่วยล็อกความชุ่มชื้นตลอดทั้งวันด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่าแค่สองอย่างนี้ก็คือน่าสนใจมากๆแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำการทดลองก่อนว่าเฮ้ยมันได้ผลจริงๆไหมนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูการทดลองกันนะว่าจะเป็นยังไง ซึ่ง ampoule ตัวนี้นะคะ สามารถใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนเลย แต่รันจะเน้นไปที่การใช้ตอนกลางคืนนะ เพราะว่า ampoule ตัวนี้มีสูตร Night Defense Formula ซึ่งสามารถออกฤทธิ์ได้ดีขณะนอนหลับ จะช่วยเสริมสร้างเกราะป้องกันผิว รักษาความชุ่มชื้นในผิวได้ตลอดทั้งคืนเลย ก็จะเน้นไปที่การใช้ตอนกลางคืนนะคะ เพื่อให้เห็นผลลัพธ์มากที่สุด
Hot, hot. Hot, hot. I don't need no more good reasons to leave the seasons. This breeze is Jesus, the season's about as cool as my t-shirt. This chick is old school like Shell Toe Adidas. She feed me shellfish, I need it. Since I don't eat beef or chicken, pork always bleeding. Y'all had enough of your summer, go leave and go back to Bummer, Ohio. Why only wild out on the weekends? I'm on a surface safari with a stunner for certain. Sir, I'm sorry if you only thought of putting just your feet in. Now repeat it. And I'm on my way away from here. Bloody Mary mixed with beer, beer. And I'm on my way away To you. Mix a lot of mix with brew. Now all them girls that got kids go out. Get the babysitter paid and don't go home now. I be known, but don't forget phone calls out. But it goes two ways like a free so out. I was there to get a seat.
วันที่หกแล้วนะคะทุก
I was good up in the air. My thoughts are so unique.
ค
I may blow now.
น
Bloody Mary mixed with beer, beer. La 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 la. Mix a lot of mix with brew, brew.
ทุกคนคะ รันทดลองดื่มน้ำผลไม้สกัดเย็นนะคะ สูตรพิเศษที่รันคิดขึ้นมาครบ เจ็ด วันแล้วนะ แล้วก็ทดลองใช้ innisfree Black Tea Youth Enhancing ครบ เจ็ด วันแล้วเหมือนกัน ก็คือขอบอกผลของการดื่มน้ำสกัดเย็นก่อนนะ เขาบอกว่าการดื่มน้ำผลไม้สกัดเย็นนะคะ ผลที่ได้ของรันก็คือว่า รันรู้สึกว่าเหมือนพอร่างกายเราได้รับวิตามินที่เพียงพอค่ะ รันรู้สึกไม่อยากกินจุกจิกอะไรที่แบบเวลาที่เราอยากกินขนมบางทีเราแค่อยากกินน้ำตาลไง รันก็รู้สึกว่ารันลดการกินจุกจิกไปได้เยอะ แล้วก็เรื่องของการขับถ่ายการเข้าห้องน้ำนะคะ อันนี้ช่วยได้เยอะมากๆๆๆๆๆเลย เพราะว่าปกติเนี่ยรันอะ เป็นคนท้องผูกนะคะ เป็นคนแบบธาตุแข็งอะท้องผูกอะไรอย่างเงี้ย ก็ปกติจะเข้าห้องน้ำแบบไม่ได้เข้าทุกวันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งหลังจากที่ดื่มน้ำผลไม้สกัดเย็นนะคะ ผลที่ได้ก็คือเข้าห้องน้ำทุกวันเลย อันนี้คือชอบมาก แล้วเราก็รู้สึกว่าท้องเรามันแบนลงแฟบลงอะไรเงี้ย เพราะว่าการขับถ่ายเราดีขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องแบบผิวอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าผิวเราจากที่มันเหลืองๆนะคะ ผิวตัว มันก็ดูแบบมีมีชีวิตขึ้นนะคะ มีน้ำมีนวลขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ มันไม่ใช่มีน้ำมีนวลสิ ถ้ามีน้ำมีนวลมันอ้วนใช่ปะ มัน มันรู้สึกว่ามัน มันไม่แห้งอะ เรื่องของผิวตัวนะคะ ที่ได้จากการดื่มน้ำสกัดเย็น ส่วนการที่ได้ทดลองใช้ สอง ตัวนี้นะคะ innisfree Black Tea Youth Enhancing ampoule นะคะ ตัวนี้ ampoule แล้วก็ตัว cream ตัวนี้นะคะ เจ็ด วันที่ผ่านมาผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ไม่รู้ว่าเห็นใกล้หรือเปล่า อันนี้คือรันแค่แบบเขียนคิ้ว แล้วก็มีแบบว่าคอนซีลเลอร์นิดหน่อยกับปัดแก้มทาลิปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ได้ลงรองพื้น ต้องบอกว่า ผิวอะความรู้สึกคือวันที่เจ็ดที่ใช้นะ มันดูฟูขึ้นมา ผิวรู้สึกว่ามันดูอิ่มน้ำ แล้วมันก็ไม่หมองทุกคน คือปกติอะผิวรันอะคือรันเป็นคนดื่มน้ำน้อยนะคะ ดื่มน้ำน้อยมากๆ คือถ้าแบบไม่ได้กินข้าวก็จะไม่ดื่มน้ำเลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผิวมันเหมือนคนที่แบบกินน้ำมาเยอะอะ เหมือนกินน้ำวันละ สองสาม ลิตรอะไรอย่างเงี้ย เออ อันนี้ก็เป็นสูตรโกงได้ดีเหมือนกันนะ แต่ที่จริงทุกคนก็ควรดื่มน้ำนึกออกปะ โอเค กลับมา เออผิวรันอะเหมือนคนที่แบบเหมือนคนดื่มน้ำเยอะเหมือนคนนอนเยอะทั้งๆที่ก็ดื่มน้ำยังน้อยอยู่แล้วก็พักผ่อนไม่ได้ดีเท่าที่ควรนอนแบบประมาณตีสามตื่นแปดโมงเช้าอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยที่แบบกู้ผิว reset ผิวได้จริงๆนะคะคู่นี้อันนี้คือปลื้มปรับปลื้มแล้วก็ประทับใจมากแต่ต้องบอกนะว่ารอยแดงจากสิวที่รันเคยเป็นนะคะ รอยเนี่ยมันไม่ได้หายไปนะคะมันก็ค่อยๆจางตามกาลเวลาแหละซึ่งตัวนี้เขาคงไม่ได้ช่วยเรื่องรอยเท่าไหร่นะคะทุกคนแต่ว่าสิ่งที่ช่วยอีกอย่างได้มากๆเลยก็คือเขาไม่ทำให้เกิดการอักเสบมากขึ้นแล้วก็ไม่ทำให้เกิดแบบสิวใหม่หรือแบบผดผื่นอันใหม่นะคะเพราะว่าตัวเนี้ยเขามีคุณสมบัติในเรื่องของการแบบว่าลดอาการแพ้ต่างๆได้ด้วยนะทุกคนอันนี้คือ happy มากเพราะว่าคือแต่ก่อนอะสิวรันอะ ขึ้นเม็ดนี้วันต่อมาขึ้นเม็ดนี้ขึ้นสลับกันไปสลับกันมาตอนนี้นะคะก็คือว่ามันไม่มีสิวเลยทุกคน มันมีแต่รอยที่ยังคงเหลืออยู่ก็ถ้าใครที่พอมีเวลานะคะรันก็อยากจะแนะนำให้ดูแลตัวเองทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเลยแต่ว่าถ้าแบบเวลาน้อยแล้วกิจกรรมเราเยอะจริงๆเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะแบบทิ้งอย่างไหนอย่างหนึ่งควรจะแบบดูแลไว้สักอย่างนะซึ่งรันมองว่าเอ่อตัว innisfree Black tea Youth Enhancing นะคะในไลน์ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยคือเหมาะเลยนะคะเพราะว่าหนึ่งแหละช่วยกู้ปัญหาผิวต่างๆได้ดีนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหาซื้อง่ายมากคือตัวนี้นะคะสามารถหาซื้อได้ที่ innisfree ทุกสาขาทั่วประเทศเลยหรือว่าง่ายสุดๆเลยก็คือว่าแค่ยกมือถือขึ้นมาแล้วก็ช้อปปิ้งออนไลน์นะคะผ่าน Lazada Shopee แล้วก็ Konvy คือแบบง่ายมากๆแล้วสุดท้ายจริงๆนะที่อยากจะฝากไว้ก็คือว่าหน้าเรามีอยู่หน้าเดียวร่างกายเราก็มีอยู่ร่างกายเดียวนะคะเราคงต้องใช้ร่างกายนี้อยู่ในร่างกายนี้อยู่ในหน้านี้ไปจนกว่าเราจะแก่จนกว่าเราจะจากโลกนี้ไปเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลตัวเองให้ดีนะคะทุกคน